สวัสดีครับ ผมเดชจาก Boostpress ครับ วันนี้ก็จะมานำเสนอ plugin ตัวหนึ่งนะครับ เป็นการอัปเดต plugin เพิ่มเติมนะครับ คือ plugin ที่ชื่อ LinkFlow นะครับ เดิม plugin ตัวนี้นะครับ จะเป็นลักษณะคล้ายๆเหมือนกับว่าเราสามารถที่จะเพิ่มปุ่มอันนี้ได้ที่ที่เว็บที่เว็บไซต์ของเราอะนะครับ แล้วก็เพิ่มช่องทางการติดต่อต่างๆ ไปได้เงี้ยครับ แล้วก็นอกจากนั้นมันก็สามารถที่จะเอาตัว ลิงก์อันนี้นะครับ LinkFlow อันนี้ก็คือเป็นการที่จะ เอาลิงก์อันนี้ไปแปะตามโซเชียลต่างๆ เมื่อมีลิงก์อันนี้แล้วนะครับ เราก็สามารถที่ไปแปะตามโซเชียลต่างๆ ได้นะครับ เสร็จแล้วเเมื่อแปะเสร็จแล้วนะครับ ลูกค้าของเราก็สามารถที่จะกดไปตามโซเชียลของเราเว็บไซต์เรา ไอ จี ต่างๆ ได้นะครับ ตามแต่ที่เขาอยากจะติดต่อเรามานะครับ คราวนี้เดิม plugin ของเรานะครับ มันก็จะเป็นเหมือนกับว่าเป็นปุ่มง่ายๆอย่างเงี้ยนะครับเป็นปุ่มง่ายๆอย่างนี้ แต่ว่าอันนี้เราอัปเกรดใหม่นะครับ พอดีเราไปเห็น ว่าปุ่มง่ายๆอย่างเงี้ยมันมีกันทั่วๆไป เราอยากให้มันเด่นมากขึ้นนะครับ ก็เลยไปทำอัปเกรดตัวฟังก์ชันมันขึ้นมานะครับ ให้สามารถที่จะใส่ไอคอนแบบนี้ได้นะครับนี่ใส่ไอคอนน่ารักน่ารักแบบนี้ได้ ซึ่งไอคอนน่ารักน่ารักอย่างเงี้ยก็คือทำได้ไม่ยากนะครับ ก็คือเราแค่เอารูปของผมไปก็ได้นะครับเนี่ยครับเนี่ยรูปอันนี้ไปนะครับ แล้วก็ไปใส่ใน ChatGPT นะครับไปอัปโหลดเข้าไปเลย อย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็มันสามารถที่จะปรับเปลี่ยนได้นะครับ ก็คือเอออัปโหลดเข้าไปแล้วอย่างเช่นอันนี้นะครับ ตัวอย่างก็คือปรับให้เป็นผู้ชายที่เป็นคนจริงๆที่ไม่ใช่การ์ตูนอย่างเงี้ยครับ นี่มันมาเป็น คนสุดหล่อคนนี้เลยนะครับ ก็คือ ออกมาเป็นคนจริงๆเลยนะครับ หรือแม้กระทั่งเอาไอคอนอันนี้นะครับ ไปปรับ เป็นแบบอื่นๆ อย่างเช่น บอกเขาว่าให้เออใส่เป็นสีชมพูเป็นผู้หญิงอย่างเงี้ยครับก็จะปรับให้เป็นนักธุรกิจอะไรเงี้ยนะครับเนี่ยเป็นช่างอะไรเงี้ยครับ เนี่ยมันก็จะปรับอันนี้ไปได้นะครับ เสร็จแล้วเมื่อได้รูปอันนี้มาเสร็จแล้วนะครับ เราก็เข้ามาที่ง่ายๆครับ ก็คือเข้ามาที่หลังบ้านเรา อย่างนี้เราก็อัปโหลดส่วนที่เป็น pop up icon เข้าไปนะครับ เราก็จะได้ตัว เอ่อ ไอคอนน่ารักน่ารักอันนี้นะครับสำหรับการที่เพิ่มเอ่อความดึงดูดในการติดต่อ ของลูกค้าเราได้มากยิ่งขึ้นแล้วนะครับครับ ผมก็ขออัปเดตจบการอัปเดตเอ่อตัว plugin ตัว LinkFlow ในการเพิ่ม Pop up ไอคอนบนปุ่มติดต่อเราเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ